แม่มิว
แป๊บนึงลูก
เอาใส่ด้วยได้ไหม
บ๊ายบายเอา
ดวงตามันกินตาต้าน้ำชุบตา
ซุปอะไรคะ
ชุบปะตน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ถ้าไม่กินเดี๋ยวจุบปะตนตัวเฉียใหญ่
อร่อยไหมคะ
ถ้าไม่กินเดี๋ยวจุบปะตนตัวเฉียใหญ่
เอาเหรอคะ
กินเลยค่ะ
จ้ะ
พี่จีช้ำเกินไปเลย
โอ้
สูหน้า
สูงมาก
กระโดดที่สูหน้าเลย
โอ้โห โดดด้วยกันสองคนเหรอคะ แล้วโดดแล้วระวังหรือเปล่า
จังหวัด
สนุกไหม
สนุกดี
แล้วเล่นอะไรกันอีกไหมคะ
โลกพี่จีนตับบ้า
อ๋อ พี่คินก็เลยกลับบ้าน แล้วมารินทำอะไรต่อคะ
เป็นต้นนอน
อ๋อ มารินก็นอน เอ๊ะเรามีทำคุกกี้กันป่ะคะ
มีเดี๋ยวต้องไปนอนไปแย่
อ๋อ คุกกี้รสอะไรนะ มารินทำอะไร